สวัสดีค่ะ มาฟังพยากรณ์อากาศกับนุ้ยนะคะ ประจำวันพุธที่ สิบแปด ธันวาคมค่ะ พร้อมกับพยากรณ์อากาศล่วงหน้า แต่ก่อนที่เราจะไปรับฟังข่าวกันนั้นนุ้ยขอขอบคุณข้อมูลข่าวจากกรมอุตุนิยมวิทยา แล้วก็ขอขอบคุณทุกคนมากค่ะที่กดถูกใจกดติดตาม และฝากแชร์ให้นุ้ยด้วยนะคะ ขอบคุณทุกคนอีกครั้งค่ะ ลักษณะอากาศทั่วไปประจำวันนี้ค่ะ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ อุณหภูมิลดลงนะคะ หนึ่งถึงสอง องศาเซลเซียส มีลมแรงค่ะ ภาคเหนือมีอากาศเย็นถึงหนาวกับมีหมอกในตอนเช้า ภาคกลาง กรุงเทพมหานครและปริมณฑล ภาคตะวันออก ภาคใต้ตอนบน มีอากาศเย็นในตอนเช้าค่ะ บริเวณยอดดอยและยอดภู มีอากาศหนาวถึงหนาวจัด และมีน้ำค้างแข็งบางแห่งค่ะ ขอให้ดูแลรักษาสุขภาพเนื่องจากสภาพอากาศที่หนาวเย็น และระวังอันตรายค่ะจากอัคคีภัยที่อาจจะเกิดขึ้น เนื่องจากสภาพอากาศแห้งและลมแรงค่ะ ทั้งนี้ก็เนื่องจากมวลอากาศเย็นกำลังปานกลาง อีกระลอกหนึ่ง ได้แผ่ลงมาปกคลุมประเทศจีนตอนใต้แล้ว คาดว่าจะแผ่ลงมาปกคลุมประเทศเวียดนามตอนบน และประเทศลาวตอนบนในวันที่ สิบแปด คือวันนี้ค่ะ จากนั้นจะแผ่ลงมาปกคลุมภาคตะวันออกเฉียงเหนือของประเทศไทยในระยะต่อไปค่ะ สำหรับภาคใต้มรสุมตะวันออกเฉียงเหนือที่พัดปกคลุมมีกำลังปานกลาง ทำให้ทางตอนล่างของภาคยังคงมีฝนฟ้าคะนองบางแห่ง คลื่นลมบริเวณอ่าวไทยและทะเลอันดามัน มีกำลังปานกลาง บริเวณอ่าวไทยมีคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร ทะเลอันดามันมีคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตร ห่างฝั่งคลื่นสูงมากกว่า หนึ่ง เมตรค่ะ บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร ชาวเรือควรเดินเรือด้วยความระมัดระวัง หลีกเลี่ยงการเดินเรือในบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองค่ะ พยากรณ์อากาศแต่ละภาคนะคะ ภาคเหนือ ตอนบนของภาคมีอากาศเย็นถึงหนาว มีหมอกในตอนเช้า ทางตอนล่างของภาคมีอากาศเย็นในตอนเช้าค่ะ บริเวณยอดดอยอากาศหนาวถึงหนาวจัด มีน้ำค้างแข็งบางแห่ง อุณหภูมิต่ำสุด ห้าถึงสิบสาม องศาเซลเซียส ภาคตะวันออกเฉียงเหนือมีอากาศเย็นถึงหนาว อุณหภูมิจะลดลง หนึ่งถึงสอง องศาเซลเซียส บริเวณยอดภูอากาศหนาวถึงหนาวจัด อุณหภูมิต่ำสุด เจ็ดถึงสิบสี่ องศาเซลเซียส ภาคกลาง กรุงเทพมหานครและปริมณฑล มีอากาศเย็นในตอนเช้าค่ะ ภาคตะวันออกก็มีอากาศเย็นในตอนเช้าเช่นเดียวกัน ภาคใต้ฝั่งตะวันออก ตอนบนของภาคอากาศเย็นในตอนเช้า มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ สามสิบ ของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดสงขลา ปัตตานี ยะลา และนราธิวาส ภาคใต้ฝั่งตะวันตก มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ ยี่สิบ ของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดตรังและสตูลค่ะ ในช่วงวันที่ สิบเก้า ถึงวันที่ ยี่สิบสอง ธันวาคม มวลอากาศเย็นกำลังปานกลาง อีกระลอกหนึ่ง จะแผ่เสริมลงมาปกคลุมประเทศไทยตอนบน และภาคใต้ตอนบน ทำให้มีอากาศเย็นลง มีลมแรง อุณหภูมิจะลดลง หนึ่งถึงสาม องศาเซลเซียส ภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ มีอากาศเย็นถึงหนาว ภาคกลาง กรุงเทพมหานครและปริมณฑล ภาคตะวันออก ภาคใต้ตอนบน มีอากาศเย็นในตอนเช้าค่ะ และสำหรับภาคใต้ มรสุมตะวันออกเฉียงเหนือที่พัดปกคลุมมีกำลังปานกลาง ทำให้ยังคงมีฝนฟ้าคะนองบางแห่ง ส่วนคลื่นลมบริเวณอ่าวไทยมีกำลังปานกลางค่ะ โดยมีคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตรค่ะ ทะเลอันดามันมีคลื่นต่ำกว่า หนึ่ง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า หนึ่ง เมตรค่ะ ในช่วงวันที่ ยี่สิบสอง ถึงวันที่ ยี่สิบเจ็ด ธันวาคม ช่วงนี้ต้องเฝ้าระวังนะคะ หย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรง มีแนวโน้มเคลื่อนตัวเข้าใกล้ปลายแหลมยวนค่ะ มีมวลอากาศเย็นแผ่ลงมาปกคลุม ซึ่งจะทำให้หย่อมความกดอากาศต่ำดังกล่าวอ่อนกำลังลงค่ะ ขอให้ติดตามข้อมูลอย่างต่อเนื่องค่ะ ในช่วงวันที่ ยี่สิบแปด ธันวาคม ถึงวันที่ หนึ่ง มกราคม คลื่นกระแสลมฝ่ายตะวันตก พัดปกคลุมภาคเหนือของไทย ทำให้มีอากาศแปรปรวน มีเมฆมาก มีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นได้บางแห่งค่ะ และสำหรับภาคใต้ มีแนวโน้มที่ฝนจะเพิ่มขึ้น ขอให้ติดตามข้อมูลและข้อมูลพยากรณ์อากาศมีการเปลี่ยนแปลงได้ค่ะ จบพยากรณ์อากาศแล้วพบกับนุ้ยได้ใหม่ในคลิปหน้า ขอบคุณทุกคนมากค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย